มีนะครับท่านพลตำรวจโทกวีสุภานันท์นะครับ ท่านพลตำรวจตรีศักดาเตชะเกรียงไกรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีจตุพลปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีเพิ่มศักดิ์ปราดอนศักดิ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับรวมทั้งพี่น้องข้าราชการตำรวจพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งท่านผู้บริหารนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
ครับนอกจากนั้นก็ยังมีท่านพลตรีชัยพรรัตนแพทย์นะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นะครับให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนะครับ
ขอพี่น้องชาวประชาผู้รักชาติ ร่วมประกาศสัจจะอย่างกล้าหาญ เพื่อยืนยันต่อหน้า ท่านประธาน ว่าจะต้านภัยร้ายที่กลายมา ด้วยเสียงดังฟังชัดไม่ขัดข้อง ขอพี่น้องเปล่งเสียงกันพร้อมหน้า นี่คือเสียงของพวกเรา ชาวประชา จะต้านยาให้หมดสิ้นแผ่นดินไทย
พี่น้องพลังแผ่นดินจังหวัดขอนแก่นโปรดกล่าวตามข้าพเจ้า เครือข่ายพลังแผ่นดิน ขอประกาศเจตนารมณ์ ต่อหน้าท่านประธาน
ต่อหน้าท่านประธาน
และแขกผู้มีเกียรติว่า ยาเสพติดคือบ่อนทำลาย ความมั่นคงของชาติ เราจะรวมพลัง แก้ไขปัญหายาเสพติด จะให้โอกาสผู้เสพ แนะนำให้ไปบำบัดรักษา สำหรับผู้ค้า ผู้ขาย และผู้ผลิต จะเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ จับกุมดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยไม่หวั่นเกรงอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น เพราะถือว่า บ่อนทำลายชาติบ้าน Mueang ทรยศต่อแผ่นดิน ทรยศต่อแผ่นดิน ทรยศต่อแผ่นดิน
สุดยอดเยี่ยม
ครับดาบตำรวจพิชิตศรีวิไลครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับประจำอำเภอหนองนาคำนะครับ ก็ได้พาพี่น้องพลังแผ่นดินนะครับ กล่าวเมื่อสักครู่นี้ครับ และขอ